City Hatchback ครับ ลูกค้าสไลด์มาบอกแจ้งบอกว่าสตาร์ทรถไม่ติด สตาร์ทยังไงสตาร์ทก็ไม่ติด พอมาถึงที่เราลองสตาร์ทดูเสียงอย่างเงี้ยน่ากลัวสุดๆเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันครับ กับคอนเทนต์นี้เลยครับ ในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆมาใหม่อีกแล้วครับ หนักกว่าที่เคยเห็นมา เบื้องต้นเลยจากที่เราได้ทำการตรวจเช็คนะครับ ก็ที่สตาร์ทไม่ติดเนี่ยเสียงสตาร์ทมันจะไม่เหมือนรถทั่วๆไปคันนี้เนี่ยสตาร์ทแล้วเหมือนคนเหมือนเราเหมือนช่างวัดกำลังอัดดีกว่า มันจะซื่อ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 อย่างนั้นเลยนะฮะซึ่งปัญหาของรถคันนี้เนี่ยเราก็เคยเจอเหตุการณ์ใกล้เคียงแบบนี้มาทีนึงแล้วแต่คันนี้ค่อนข้างชัดแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักก็คือว่าสายพาน timing รูดนั่นเองนะครับสายพานเนี่ยมีอายุขัยของมันนะฮะซึ่งรถคันนี้เนี่ยวิ่งมาประมาณ190,000แล้วนะครับสายพาน ไม่เหลือฟันเลยดีกว่า อันนี้คือสายพาน timing นะครับ ซึ่งสายพาน timing เนี้ยมันจะมีฟันอยู่อย่างนี้ นี่เป็นร่อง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 ฟันนะครับ แต่ว่าเห็นไหมว่ามันแหว่งหายไป นี่ นะครับ นี่คือสายพาน timing แหว่งนั่นเองนะ พอมันแหว่งแล้วมันหายไปเนี่ย มันทำให้ฟันเนี่ยข้ามร่องในส่วนของฝาสูบนั่นเองนะครับผมพอฟันข้ามร่องปุ๊บการ overlap การสตาร์ทเนี่ยมันก็เลยหมุนผิดเพี้ยนผิดปกติไปหมดเลยนะครับผมก็เลยทำให้ mark มันไม่ได้จุดเดิมของตำแหน่ง mark ไฟเดิมนั่นเองนะครับก็พอเราได้ทำการรื้อออกมาเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยได้ผ่าเครื่องเลยนะครับเพราะว่าปัญหาของสายพาน timing เนี่ยพอเวลาเราปล่อยระยะมานานๆแบบนี้แล้วเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยพอสายพานข้ามร่องแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ลูกสูบเนี่ยจะเข้าไปหม่งกับวาล์วไอดีและไอเสียไอจะเป็นไอดีหรือจะไอเสียก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกสูบจะไปหม่งวาล์วนั่นเองทำให้วาล์วคดนะครับผมอาการนี้เนี่ยก็จะต้องรื้อเครื่องก็ถอดมาแกะถอดมาเช็ควาล์วดูว่าวาล์วก้านมันคดไหมนะครับยังแบบตรงดิ่งแล้วก็ยังกลมดีอยู่หรือเปล่านะครับในเคสนี้เราก็ต้องบอกเลยว่าก็เหมือนรถเครื่องพังอะนะฮะแล้วสายพานขาดรูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาการมันเหมือนกันเลยเราก็เลยต้องทำการรื้อออกมาดูซึ่งพอเรารื้อออกมาเสร็จแล้วเนี่ย สายพานเศษสายพานตกไปอยู่ที่อ่างน้ำมันเครื่องเลยทันทีเราเช็คของฝักบัวเนี่ยเศษของสายพานนะเข้าไปติดก็ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะไม่ได้มีการ modify ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าลูกค้าเนี่ยใช้มาเกินระยะที่ทางศูนย์กำหนดในเรื่องของการ maintenance ในเรื่องไอ้พวกสายพาน timing นั่นเองนะครับก็วันนี้เราได้ทำการรื้อและแกะแงะออกมาดูทั้งหมดแล้วนะฮะก็เศษสกปรกทั้งหลายก็เข้าไปตามไปอุดตันตามที่เราได้ทำเซต เปลี่ยนเซตโปรอ่ะเปลี่ยนไอตัวพวกชุดสายพานพวกกองตะแกรงต่างๆที่เราเปลี่ยน O-ring ต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะฮะไหนๆก็ overhaul เครื่องออกมาแล้วขนาดนี้นี่รื้อยันแบบหมดแล้วนะแล้วก็รื้อเราก็เช็คในส่วนของตัวชาร์ปด้วยเหมือนกันว่าชาร์ปเนี่ย ไหม้ไหมน้ำมันเครื่องเนี่ยเกินกำหนดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมานั่งคอยตรวจเช็คเอาผมถึงบอกหลายครั้งย้ำหลายครั้งนะครับกับท่านผู้ชมที่ใช้ รถเทอร์โบนะครับที่เป็น City Turbo หรือว่าจะเป็น Civic FC FK ที่เป็นเทอร์โบ FE อะไรเงี้ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ ให้ดูระยะการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยให้ตรงตามกำหนดที่ทางบริษัทแจ้งเอาไว้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อย่างคันนี้เนี่ยยังโชคดีที่ว่าชาร์ปรื้อออกมาแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าน้องบอกยังสวยอยู่นะครับผมส่วนไอ้ตัว เศษสายพานที่มันไปอุดตันก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนพวกซีลทั้งหมดเลยนะครับส่วนตัวฝาสูบนะฮะต้องบอกงี้รถเทอร์โบยังดีอย่างหนึ่งคือลูกสูบอะหัวมันเรียบแต่ถ้าเกิดว่า หัวไม่เรียบเนี่ยจะเป็นเหมือนพวกรถเครื่อง NA เวลาลูกสูบ มันขึ้นมาแล้วตัวตอนที่วาล์วเปิดอะพอมันเปิดปุ๊บมันแทงเข้าไปปั้งแล้วก็ทำให้วาล์วอาจจะคดได้ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยอาจจะโชคดีก็ได้ที่วาล์วมันอาจจะไม่คดเพราะมันไม่เห็นบ่าหรือว่าไม่เห็นขอบที่ชนกับลูกสูบเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรื้อออกมานะครับแล้วก็ ทำการเทสดูก่อนว่าก้านวาล์วอ่ะยังอยู่สภาพปกติไหมวาล์วรั่วหรือเปล่านี่นะครับอันนี้เราก็พยายามที่จะให้กับท่านผู้ชมได้รู้ลึกซึ้งมากขึ้นนะว่าปัญหาของเจ้า City 1000 Turbo เนี่ยหลักๆแล้วอ่ะก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายแล้วก็การตรวจเช็คระยะที่ พอดีนั่นเองนะครับนี่อย่างคันนี้คือเขาไม่ได้ตรวจยังไม่ได้เปลี่ยน ในส่วนของสายพาน timing ซึ่งปล่อยไหลยาวมาจนถึง190,000กว่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อย <laughs> นะฮะแล้วก็เทอร์โบก็เริ่มมีอาการไม่ค่อยดีแล้วเริ่มมีแกนลุนอยู่บ้างนะครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการตรวจเช็คในส่วนของฝาสูบนะครับลูกสูบก็ยังดีอยู่ส่วนของเสื้อสูบเนี่ยตรงทางด้านบนเนี่ยก็ไม่มีน้ำแซบเข้าไปนะฮะไม่มีแซบเข้าไปในกระบอกสูบก็ในกระบอกสูบก็ยังแห้งดีก็เท่ากับว่า ท่อนล่างยังสวยดีอยู่ต่อมาเทอร์โบเราทำการเช็คดูคร่าวๆแล้วแกนค่อนข้างที่จะหลวมก็อยากจะแนะนำว่าให้เปลี่ยนไปเลยมันจะได้ทำทีเดียวในส่วนของเครื่องยนต์ให้จบไป และสุดท้าย เรื่องของเกียร์ CVT อันนี้ยังไม่ได้รื้อดูนะครับแต่ผมคิดว่าเกียร์ก็น่าจะไม่ค่อยสวยแล้ว <laughs> ดูจากอ่างน้ำมันเกียร์แล้วเนี่ยมันค่อนข้างมีไอ รอบๆอ่างเยอะพอสมควรเดี๋ยวเราจะลองถอดอ่างเกียร์ออกมาดูว่ากองน้ำมันเกียร์เนี่ยดำหรือว่าใสนะครับถ้าเกิดว่ามันยังใสอยู่ก็โอเคแต่ถ้ามันดำแล้วเนี่ยน่าห่วงเรื่องของสายพาน CVT อีกเช่นกันครับโอ้โหต้องบอกว่ารุ่นนี้แม่งถ้าเกิดว่าเกินระยะเกินกำหนดไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะกับการซ่อมของมันเนี่ยเพราะว่ามันซ่อมรื้อเยอะทุกอย่างเลยนะครับผมแต่ว่าในระยะการทำงานของเราถ้าเกิดว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็จะพยายามให้มันจบภายใน7วันนะครับผมก็ไม่ต้องรออย่างนี้มันมาปุ๊บในช่วงนัดของเรามาถึงปุ๊บทำเลยอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่นานนะครับผมก็ประมาณนี้ฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวคอยติดตามชมเอาแล้วกันครับว่าจะไปไงกันต่อ เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ้า City Hatchback คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่างานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะพวกเซ็นเซอร์ของรถรุ่นใหม่ๆอ่ะมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ผิดเพี้ยนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะฟ้องเลยทันทีกับปัญหาต่างๆที่เราเคยพบเจอมานะครับแล้วก็หลังจากที่เราได้ทำเสร็จไปแล้วเนี่ยเราก็เดินพบมาเจอปัญหาอีกหนึ่งปัญหาในเรื่องของไฟ misfiring มันโชว์นะครับ misfiring ก็คือจะเป็นเหมือน จุดระเบิดไม่ครบนะฮะแต่จริงๆแล้วรถขับได้นะครับแต่พอ misfire ตัวนี้เด้งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยรถจะมีอาการเดินแบบกระพือเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผมเองก็เลยได้ทำการแก้ไขปัญหาในส่วนของตรงนี้ไปแล้วจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ถือว่าจบหมดทุกกระบวนการนะฮะในส่วนของสายพาน timing เราได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วจากที่ของเดิมที่มันขาดเนาะถ้าเกิดย้อนกลับไปดูนะครับเราจะรู้เลยว่าสายพาน timing ขาดเนี่ยแล้วรถลูกค้าสไลด์มานะครับตอนแรกสตาร์ทไม่ติดเราทำจนสตาร์ทติดแล้วทุกอย่างกลับมาให้ระบบทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ยวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับ SQUAD Service Center นะครับเราก็ดูแลในเรื่องของรถใหม่เช่นกันนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของการ co กับทางศูนย์ด้วยนะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ ใช้รถใหม่แล้วเกิดอาการที่รู้สึกซื้อรถป้ายแดงมาแล้วขับแล้วมันไม่รู้สึกไม่เหมือนเดิมเนี่ย ก็สามารถโทรมาสอบถามกับเราได้หรือจะนำรถเข้ามาให้เราใช้คอมพิวเตอร์จิ้มเช็คใน ส่วนของโปรแกรม พูดผิด ในส่วนของเราใช้โปรแกรมของศูนย์เลยเนี่ยก็เช่นกันสามารถทำได้เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะฝากแล้วกันสำหรับ SQUAD Service Center ครับผมก็ของร้านของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดนะจะหยุดก็ต้อง เอาเราใหม่นะ ร้านของเราเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับก็จะหยุดเฉพาะนักขัตฤกษ์บางนักขัตฤกษ์นั่นเองก็คอยติดตามชมใน อัปเดตของ Facebook เอาละกันนะครับเราจะมีการอัปเดตหรือใน LINE แอดนะครับก็ลองดูนะในช่วงระยะเวลานั้นนะครับผมแล้วก็ร้านของเราเปิด 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่สนใจแนะนำว่านัดคิวเข้ามากับเราก่อนนะครับหรือสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับทาง LINE แอดมาก่อนก็ได้นะครับทางด้านนี้เลยนะ ใช่ไหม pop-up เราอยู่ทางฝั่งนี้เนาะครับผมใน QR code นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ 099-953-5251 นะครับผมหรือ 081-886-4461 สามารถโทรได้ทั้ง 2 เบอร์เลยนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ถนนจตุโชติใกล้กับวัชรพลนะครับผมใกล้กับรามอินทราคูบอนสายไหมนะครับผมไปมาสะดวกนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะนำรถเข้ามาไม่ได้มายากลำบากมากนะครับดูจากใน Google Map ได้เลยนะครับร้าน SQUAD Service Center ขึ้นแน่นอนนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ซ่อมรถยนต์บ้านๆอีก1คันนะครับเจ้า City 1000 Turbo เจ้าปัญหาทั้งหลายนะครับก็สามารถลองโทรปรึกษาหรือนำรถเข้ามาให้เราตรวจเช็คได้นะครับผมก็ในวันนี้ปั๊บเองครับขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกันครับสวัสดีครับ